Pick a card นะ1กรกฎาคม2568คุณจะมีโชคหรือไม่เลือกไพ่ของคุณนะวันนี้เราจะมีไพ่ให้เลือก3กองนะใครชอบเลข1นะพิมพ์ไว้นะคะใครชอบเลข2พิมพ์กองที่2นะคะใครชอบเลขที่3ใครชอบกอง3พิมพ์เลข3นะคะ เรามาจับกันสดๆนะคะนี่ไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกมาปุ๊บทำนายปั๊บนะอับดุลเอ้ยนะคะ ใครเลือกกองที่1 1กรกฎาคมคุณจะมีโชคหรือไม่และอะไรจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะ เราจะใช้ไพ่5ใบด้วยกันนะคะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะกองที่1ใบแรก กองที่1ใบที่2กองที่1ใบที่3ชาวกอง1จะมีโชคไหม นะกองที่1ใบที่4นะคะกองที่1ใบที่5เราได้แล้วเรากองไว้ก่อนนะจ๊ะ มาดู คนที่เลือกกองที่2นะคะกองที่2ใบที่1กองที่2ใบที่1จะมีโชคไหม1กรกฎาคม2568นะคะ กองที่2ใบที่2จ้ะ กองที่2ใบที่3นะจ๊ะ มีโชคหรือเปล่า ใบที่4จ้า และใบที่5นะคะของกองที่2มาดูชาวกอง3กันบ้างนะคะ กองที่3นะใบแรกของกองที่3นะ ถูกหวยเปล่าถูกลอตเตอรี่เปล่านะกองที่3นะใบที่2จ้า ใบที่3นะคะอะไรคือสื่อนำโชคด้วยนะคะใบที่4ใบที่5โอเคเราได้ ไพ่ครบทั้ง3กองแล้วนะคะ กองละ5ใบ นะนี่ก็1 2 3นะคะพิมพ์ไว้ก่อนที่จะเฉลยนะห้ามขี้โกงแบบว่าดูไพ่ดีแล้วค่อยเลือกไม่ได้นะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะไม่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะจ๊ะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะมาดู นะคะกองที่1นะคะใบแรกของกองที่1นะจ๊ะ แทนโอ้โหใบแรกก็ได้เหรียญเลยจ้าราชินีเหรียญจ้า นะใบแรกคือราชินีเหรียญกอง1นะคะได้เงินเข้ามือแน่นอนกองที่1นะคะ ใบที่2ของกองที่1 The Fool เป็นโชคลาภของการเสี่ยงด้วยเห็นไหมยืนอยู่บนหน้าผา ยืนอยู่บนหน้าผาแต่ ก็พร้อมที่จะเสี่ยงเสี่ยงแล้วเป็นไงได้ตังค่ะนะคะ1กรกฎาคมซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ได้เลยนะจ๊ะชาวกอง1ใบที่3 The Death นะสื่อนำโชคมาจากอายุคนเจ็บคนจากเลขฝาโลงคนเจ็บคนจากทะเบียนรถคนที่จากนะใครที่จาก ด้วยอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามเนาะคนรู้จักหรือตามข่าวก็ได้นะลองดูเนาะ อันไหนที่มันสะดุดตาเราเนี่ยนะคะ โอเคนะใบที่สี่ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะไพ่เลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยเป็นมงคลนะหนึ่งถ้วยรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะกองที่หนึ่งนะจ๊ะ ใบสุดท้าย6ถ้วยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะแหล่งที่คุณจะไปซื้อสลากตามตลาดก็ได้นะหรือหน้าธนาคารนะสื่อนำโชคของคุณตามตลาดหรือหน้าธนาคารนะตลาดสดที่คนเยอะๆพลุกพล่านนะหรือว่าตลาดนัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นี่โชคจากการเสี่ยงแต่สื่อนำโชคก็คืออายุคนเจ็บคนจากนะหรือเด็กเกิดใหม่ให้โชคนะคะชาวกองหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามือเลยดูนะคะสุดยอดมากนะจ๊ะนี่ไพ่ดีเลยนะเลขหน้าไพ่ก็คือ5 0 1 3และ16นะ5 0 1 3และ16แล้วก็56นะ ขอให้โชคดีนะไปจับไปตัดไปกลับกันเอาเองนะมีโอกาสได้นะมีโอกาสเสี่ยงโชคได้นะคะชาวกองที่หนึ่ง เรามาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะจ๊ะกองที่สองคือกองนี้ ชาวกองสองนะคะ ใบแรกของกองที่สองจ้ะ เด็กถือไม้เท้านะข่าวดีอะไรบางอย่างข่าวดีอะไรบางอย่างต้องดูใบถัดไปนะ ใบที่สองหกไม้เท้านะบางคนอาจจะเดินทางไปไหว้พญานาคนะไปไหว้หลวงพ่อโสธรหรือไปเที่ยวทะเลพาลูกพาหลานไปเที่ยวทะเลนะ คะ ใบที่สามจ้ะสามไม้เท้านะสื่อนำโชคของคุณคือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะคะ ช่องทางการซื้อสลากก็ตามกระเป๋าตังค์นะหรือน็อตกองสลากพัดซื้อสลากออนไลน์นั่นเองนะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เป็นสื่อนำโชคด้วยเหลืออีก2ใบดูซิว่าซื้อแล้วจะได้เงินไหม ใบที่4โอ้โห10เหรียญ นะมีโชคเช่นเดียวกันนะชาว กองที่2สื่อนำโชคอีกอย่างคือทะเบียนบ้านของคุณนะ สุดท้ายแล้ว8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้างานงอกเลยเห็นไหมการเงินงอกเงยการงานงอกเงยด้วยนะคะ นะเอาเงินไปต่อยอดได้เลยนะคะต่อยอดเรื่องของ จะเอาไปซื้อบ้านซื้อทรัพย์ใหญ่อะไรได้เลยนะชาว กองที่2เนี่ย10เหรียญนี่ก็เป็น เงินจำนวนเต็มนะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะและจริงๆแล้วไพ่ดีหมดเลยทั้ง5ใบนะชาวกองที่2นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณคือ 38และ10ค่ะ16 38และ10นะเอาไปสับไปจับกันเอาเองนะคะมี18ด้วยนะคะกอง2นะจ๊ะ เรามาถึงกองที่3นะคะกองที่3ใครเลือกกอง3มาดูใบแรกของกอง3กันนะคะ อ้าวสี่ไม้เท้าอ่ะไพ่มันดีทั้ง3กองเลยเป็นไปได้เหรอว่าถูกหวยหมดเลย ว่าถูกลอตเตอรี่หมดเลยนะแต่อาจจะไม่ถูกทุกคนนะมันขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งนะทุกคนนะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางนะสี่ไม้เท้านะเห็นไหมได้เฮเลขที่บ้านจะให้โชคนะจ๊ะใบที่2ราชินีพระจันทร์นะเขาบอกว่าเวลาจะซื้อสลากเนี่ยอย่าไปบอกใครอย่าไปโชว์สลากนะมันเคลื่อนนะ ใบที่3นะแฮงแมนนะจ๊ะแฮงแมนนี่ก็อาจจะเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมที่เคยออกแล้วแต่แรกก็ตรงกับทะเบียนบ้านของคุณด้วยเนาะนะอาจจะเป็นเลขไม่สวยนะเนี่ยมันก็ไม่สวยจริงๆเคยออกแล้ว นะออกแล้วออกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะกลับหัวกลับหางนะ นะงวดวันที่16มิถุนาออกอะไรอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างว่าออก92นะอาจจะเปลี่ยนมาออก29อะไรอย่างนี้ก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะทุกคนนะจ๊ะ6ไม้เท้านะไพ่การงานดีนะการงานดีเลย สุดท้าย The Empress โอ้มันเป็นไพ่ดีอ่ะมันเป็นไปได้เลยนะที่จะถูกสลากทั้ง3กองนะที่คนเลือกทั้ง3กองอ่ะ แต่เล็กน้อยลดหลั่นกันไปนะอันเนี้ยกอง3เนี่ยไม่เห็นไพ่เงินแต่ The Empress มันหมายถึงไพ่คุณนายไง นะถ้าผู้ชายที่มาดูเนี่ยจะเป็นนารีอุปถัมภ์นะแล้วก็ดูสิสี่ไม้เท้ามันเป็นไพ่ของความมั่นคงอ่ะ6ไม้เท้าก็ดีนะจ๊ะมันจะไม่ดีอยู่แค่แฮงแมนระวังสุขภาพเนาะ ช่วงวันที่1นะ ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะ เลขหน้าไพ่ของชาวกองที่3ก็คือ4 2 1 2 6 3ค่ะ4 2 1 2 6 3นะคะและ29นะคะ นะขอให้โชคดีนะคะทั้ง3กองนะ มันรวยคนละแบบอ่ะทุกคนทั้ง3กองนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผลลัพธ์อาจจะไม่ขึ้น หรืออาจจะไม่ได้ทุกคนมันขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งด้วยนะการเสี่ยงโชคมันเป็นอะไรที่พอหอมปากหอมคออย่าเสี่ยงโชคเป็นอาชีพมีคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอถามว่า มันติดอะไรคะแม่หมอมันไม่ถูกหวยมา2 งวดแล้วหนูเคยถูกนะ10 งวดติด ทำไมมันไม่ถูก2 งวดแล้วมันติดอะไรคะ นะเบื้องบนเขาก็อยากจะไปให้โชคคนอื่นบ้างไงคุณเล่นถูกมาเป็น10แล้วอ่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะ นะคะมันขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งการเสี่ยงโชคมันก็คือการเสี่ยงจริงอ่ะถ้าคุณยอมรับวางการเสี่ยงนะซื้อแต่พอหอมปากหอมคอนะอย่าซื้อจนตัวเองเดือดร้อนเมื่อพลาดแล้วตัวเองเดือดร้อนอ่ะตัวเองจะมานั่งเป็นทุกข์เนาะมันจะกลายเป็นรายจ่ายอ่ะนะคะหรือซื้อแล้วหมดตังค์ซื้อข้าวสารเลยอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคนะ นะตาแม่หมอสู้แสงไม่ได้นะ <laughs> นะทำคลิปต้องหลบตานะจ๊ะช่วงนี้จะพยายามทำคลิปออกมาเยอะๆนะ ฝาก FC ช่วยกันดูนิดนึงเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะและใครอยากดูดวงส่วนตัวนะก่อนลอตเตอรี่ออกเพราะมันมีเลขหน้าไพ่เหมือนกันนะ คุ้มมากเลยคุณดูได้ทุกเรื่องเลยนะ199 บาทนะคะ นะคุณจะถามเรื่องความรักการเงินการงานสุขภาพถามอะไรก็ได้ในเวลา40 นาทีนะ คะและไม่บวกเพิ่มแต่ถ้าเกินเวลาจากนี้ก็ ให้แม่หมอหน่อยแล้วกันเนาะขั้นต่ำก็คือ199ถูกที่สุดแล้วนะคะ บางคนยังมาต่ออีกนะบางคนแบบว่าฉันถามคำถามเดียวแม่หมอคิดเท่าไหร่คือจะพยายามเอาคำถามเดียวแต่คือคำถามเดียวของเขาอะ เขามีทุกข์มากไงเขาย้ำคิดย้ำทำย้ำถามอยู่คำถามเดียวถ้า เวลาเกือบเท่า40 นาทีก็199เหมือนกันนะจะบอกให้เพราะบางคนอะไม่อยากจ่ายแม่หมอไงเป็นแบบเนี้ยเนาะปรึกษาทุกข์มากปรึกษาเยอะแม่หมอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนมากไม่ค่อยได้อะไรนะ คนมาดูดวงฟรีกันเยอะนะ ตอนนี้แม่หมอก็ไม่ได้ทำงานประจำแล้วให้แม่หมอเถอะเนาะนะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็นู่นนะโบชัวร์ค่ะอยู่ข้างหลังนะช่องทางการติดต่อนะคะเนี่ยเห็นไหม ตาก็สู้แสงไม่ได้แสบนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ